หลังจากที่ร้อนมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็ตกอย่างหนักแล้วนะครับเต็มทีแล้วนะครับ ก็ ภาคใต้นี่ครับถ้าอย่าง9 เดือน 6แล้วฝนจะมาเลยนะครับเนี่ยครับ ฝนจะตกแล้ว วันนี้หนักเป็นพิเศษนะครับ หลังจากที่เขา อัดอั้นมาหลายวันแล้วนะครับร้อนอบอ้าวมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้เทมาแล้วนะครับ น่าว่าถึงกำเลยนะครับวันนี้ตก จากประมาณตี 1ได้ครับตอนนี้ ตี 1นะครับแล้วตก ทองกว่าเป็นน้ำเลยนะครับ เนี่ยครับทองกว่า เป็นน้ำเลยนะครับ อย่าง9 เดือน 6ฝนก็ตกนะครับภาคใต้ เนี่ยครับ ต้นไม้ชุ่มฉ่ำไปเลยนะครับวันนี้ ได้รับน้ำเต็มที่อยู่ได้แล้วนะครับอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับไม่ต้องลด นะครับ ตกหนักครับตกหนักครับวันนี้จังหวัดสงขลา เริ่มแล้วครับวันนี้ ฝนกำลังมาแล้ว ช่วงนี้นะครับ อย่างเข้าเดือน 6ฝนก็ตก สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ